เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเดี๋ยวพูดคุย กับคุณไพศาลหงส์ทองผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับในช่วงแหล่งทุนครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบของที่ระลึกนะครับเป็นกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ เอ ที เอ็ม และก็รุ่นรถออมสินนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับหรือว่าทาง Facebook Live ก็ได้ครับเข้ามาที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใคร เดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการ จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับร่วมสานฝันบ้านหลังแรกด้วยสินเชื่อ First Life First Home นะครับวงเงินสินเชื่อห้าล้านบาทอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสามศูนย์ นะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับร่วมสานฝันบ้านหลังแรกด้วยสินเชื่อ First Life First Home นะครับมีวงเงินสินเชื่อจำนวนห้าล้านบาทสามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้โดย สินเชื่อ First Life First Home นั้นนะครับธนาคารออมสินจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดสามศูนย์ ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลครับ มาถึงคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อ First Life First Home นะครับซึ่งธนาคารออมสินร่วมสานฝันบ้านหลังแรกกับสินเชื่อดังกล่าว มีวงเงินสินเชื่อจำนวนห้าล้านบาทนั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินออกสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี เต็มสุขเต็มสิบนะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ใน ทุกกลุ่มกิจการ ผู้ที่สนใจนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับวงเงินสินเชื่อสิบล้านบาทครับอัตราดอกเบี้ยในช่วงหกเดือนแรกนั้นจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปี สามารถผ่อนชำระได้เป็นเวลานาน สิบ ปีนะครับโดยปลอดชำระเงินต้นในช่วง สอง ปีแรกสำหรับหลักประกันที่จะนำมาใช้ในการยื่นขอสินเชื่อนั้นนะครับถ้าวงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาท สามารถที่จะใช้บสย.ค้ำประกันสินเชื่อได้แบบเต็มวงเงินนะครับหรือว่าจะใช้สมุดเงินฝากออมสินก็ได้ใช้สลากออมสินพิเศษก็ได้ใช้พันธบัตรใช้ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือแม้กระทั่งคอนโดมิเนียมเพื่อเป็นหลักประกันก็ได้เช่นกันนะครับถ้าเป็นกรณีที่หลักประกันเนี่ยมีมูลค่าไม่เพียงพอยังสามารถที่จะใช้บสย.ร่วมค้ำประกันได้อีกด้วยนะครับผู้ที่สนใจครับสามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้โดยยื่นได้โดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับถ้าต้องการจะศึกษาหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทาง จี เอส บี Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะเป็นทาง Facebook ก็เข้าไปที่เพจ จี เอส บี Society ก็ได้นะครับ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นะครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินครับเป็นสินเชื่อ Exim เพื่อซัพพลายเออร์ส่งออกเหมาะสำหรับนิติบุคคลและบุคคลที่ทำหน้าที่ในการผลิตหรือจำหน่ายสินค้าและบริการให้กับผู้ส่งออกและผู้ประกอบการที่ยังไม่พร้อมที่จะดำเนินธุรกิจส่งออกนะครับวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกินห้าล้านบาทครับอัตราดอกเบี้ยเป็น Prime Rate หรือเท่ากับร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า ต่อปีคิดจากเวลาปัจจุบันนี้นะครับ ตลอดอายุโครงการห้าปีและนอกจากนี้ครับยังมีสินเชื่อ Exim Logistics สำหรับผู้ที่ให้บริการจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนะครับวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกินยี่สิบล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ ห้าจุดศูนย์ ต่อปีในช่วงปีแรกนะครับ แล้ว วงเงินสำหรับวงเงินไม่เกินห้าล้านบาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้หรือจะปรึกษาทางธุรกิจเพิ่มเติมก็ได้นะครับที่ Exim Bank ครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เก้า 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 ครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้รายงานความคืบหน้าในงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าที่อยู่ในความรับผิดชอบของรฟม.จนถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้นะครับโครงการที่หนึ่งครับเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับจากช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยจนถึงมีนบุรีหรือว่าสถานีสุวรรณสุวินทวงศ์นะครับความคืบหน้าของงานโยธาอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้าห้า โครงการที่สองครับเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงนะครับความคืบหน้าโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามแปด แล้วก็โครงการที่สามครับเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วงแครายถึงมีนบุรีความคืบหน้าโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด นะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับได้มีการคาดการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมาตรการการผ่อนคลายการเดินทางเข้าประเทศของนักท่องเที่ยวต่างชาติสองปัจจัยนี้นะครับจะส่งผลให้ราคาสินค้าเกษตรส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์น้ำตาลทรายดิบยางพาราดิบชั้นสามมันสำปะหลังกุ้งขาวแวนไม้สุกรและโคเนื้อมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับส่วนปาล์มน้ำมันราคาจะปรับตัวลดลงนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงแหล่งทุนครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของคณะรัฐมนตรีที่มีการอนุมัติโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพูดคุยกับคุณไพศาลหงส์ทองผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณไพศาลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับขอทราบที่มาที่ไปหน่อยครับโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่เป็นยังไงบ้างครับที่มาที่ไปครับ
ครับก็เดี๋ยวนำเรียนสั้นๆนะครับคือโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลนะครับ โดยกระทรวงการคลังเนี่ยร่วมกับธกสเนาะก็เห็นว่า เกษตรกรผู้ผลิตข้าวโพดเนี่ยก็มีความเสี่ยงหลายเรื่องนะครับ คุณพีรพัฒน์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคา ซึ่งปีนี้แนวโน้มอย่างที่คุณพีรพัฒน์ว่าราคาอาจจะดีขึ้นเนาะแต่ ในส่วนของภัยธรรมชาติต่างๆเนี่ยโหมันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน
เอาแน่ไม่ได้ใช่
เอาแน่ไม่ได้แล้วก็เราควบคุมลำบาก
ครับ
นะครับรัฐบาลว่าเอ๊ะถ้าเรานำระบบประกันภัยเนี่ยคล้ายๆระบบที่เราทำผู้ประกันชีวิตของของเราเนี่ยนะครับ
ฮ่าฮะ
นะครับ ว่าถ้าเกิดว่ากรณีเนี่ยพืชผลเนี่ยมีการทำประกัน ไว้เนี่ยนะครับเวลาที่เกิดความนะครับ
ครับ
เกษตรกรก็จะลดภาระในเรื่องของการที่ผลผลิตเสียหายเนี่ยได้
อ๋อครับ
โดยเขาอาจ ก้อนหนึ่งมาชดเชยนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาเงินก้อนนี้ไปใช้สำหรับในการไปซื้อเมล็ดพันธุ์หรือไปซื้ออะไรเพื่อทำการผลิตรอบใหม่ก็จะเป็นการป้องกันเรื่องหนี้นอกระบบด้วยนะครับ
ครับ อืม
ในปีนี้เราก็ทำต่อเนื่องมานะครับ ประกันภัยข้าวโพดเนี่ยไม่ได้ทำปีนี้ปีแรกครับ
ฮะ
คุณบิรพัฒน์เราทำมา
ปีเท่าไหร่นะปีปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยหกสิบสองนะครับ
โอ้โห
ครับผม
เชิญต่อเลยฮะเชิญต่อนะคุณไพศาลนะ
อันนี้เดี๋ยวผมไปที่รายละเอียดโครงการเลยก็ได้
เอาเลยฮะเอาเลยฮะเอาเลยฮะเชิญครับ
ในส่วนประกันภัยข้าวโพดเนี่ย ปีนี้นะครับ เราก็ตั้งเป้าไว้ประมาณสักสองล้านไร่นะครับ คุณพิรพัฒน์
ครับ
โดยหลักๆเลยเนี่ย คนที่จะทำประกันภัยข้าวโพดได้เนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ที่เราขึ้นทะเบียนเกษตรกรกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ว่าปีปีหนึ่งเราแจ้งการผลิตไว้เนี่ยนะครับ โดยหลักๆเลยเนี่ยนะครับ เบี้ยประกันเนี่ยเขาจะคุ้มครองอยู่นะครับ คุ้มครองอยู่ภัยแปดภัย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องภัยน้ำท่วม ภัยฝนตกหนัก ฝนทิ้งช่วงนะครับ ลมพายุ ไต้ฝุ่น อากาศหนาว ลูกเห็บนะครับ รวมทั้งไปถึงภัยช้างป่าแล้วก็ศัตรูพืชระบาดด้วย
อืมครับ
ครับ ซึ่งการรับประกันเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนครับ คุณพิรพัฒน์
ครับ
ส่วนแรกเป็นการเขาเรียกว่าการประกันภัยขั้นพื้นฐาน
ขั้นพื้นฐานอืม
หรือว่า ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราทำประกันภัยขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับความคุ้มครองเนี่ยจะคุ้มครองอย่างภัยที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ
ฮะ
ก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่
หนึ่งพันห้าต่อไร่อืม
นะครับแต่ยกเว้น พืชและโรคระบาดเนี่ยจะคุ้มครองเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่
อ๋อครับ
ครับเนี่ยครับอ่าก็อาจจะเป็นเป็นภัยพื้นฐานแต่อีกอันนึงก็จะเรียกว่าเป็นภัยภาคสมัครใจที่เกษตรกรอาจจะเห็นว่าการดูแลในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่เนี่ยมันน้อยเกินไปไม่เพียงพอเขาสามารถที่จะทำประกันภัยส่วนเพิ่มได้นะครับอันนี้ก็จะมีเบี้ยเพิ่มอีกนะครับตามความเสี่ยงของพื้นที่อันนี้เราเรียกว่า
กับ กับ อ๋อ
อ่าพอพูดถึงการคุ้มครองแล้วเนี่ยเราอาจจะเออสนใจว่าแล้วเบี้ยประกันมันเป็นเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
นะครับ อ่าเบี้ยประกันต่อไร่ในครั้งนี้นะครับที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับก็ถ้าเป็น tier ที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะกำหนดเบี้ยประกันไว้หนึ่งร้อยหกสิบบาท
กับ
ต่อไร่
กับ
นะครับถ้าเสียหายก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่นี้ครับก็เป็นข่าวดีนะครับในส่วนของคนที่เป็นเกษตรกรลูกค้าธกสนะครับ
กับ
อ่าอันเนี้ยนะครับก็เป็นโครงการพิเศษนะครับที่ธกสกับรัฐบาลจะดูแลค่าเบี้ยประกันให้ทั้งหมด
นี่แหละครับข่าวดีจริงๆอันนี้
นะครับ ตรงนี้เราก็นะครับเจอภัยหลายๆเรื่องนะครับก็ต้องช่วย
ฮะ
ครับในส่วนที่ดูแลได้
อืม
โดย ครับรัฐบาลก็ดูแล หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับธกสเนี่ยก็สนับสนุนค่าเบี้ยประกันภัยให้กับลูกค้าธกสเนี่ยหกสิบสี่บาทก็เปรียบเสมือนว่า
กับ หกสิบสี่บาทอืม
คนที่เป็นลูกค้าธกสเนี่ยก็จะได้รับการทำประกันฟรีแต่นี้เวลาเราเทียบเคียงว่าเกษตรกรแต่ละรายจะได้การดูแลกี่ไร่เนี่ย
อ๋อ กับ
เราดูจากยอดเชื่อครับคุณธีรพัฒน์ ถ้าเกษตรกร
ยังไงฮะ
เชื่อคือคือยังมีหนี้ในการเป็นหนี้ธกสอยู่เนี่ยนะครับ ในทุกๆ สี่พัน บาทเนี่ยเราจะดูแลทำประกันให้หนึ่งไร่
อ่าครับ
ครับแต่ว่าต้องไม่เกินพื้นที่ที่เขาขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรในการปลูกจริง
อ๋อมันต้องมีบัญชีตรงนี้ด้วยอืม
นะ แต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาอาจจะพื้นที่การผลิตเยอะแต่ว่ามียอดสินเชื่อที่เป็นหนี้กับธกสอยู่น้อยธกสก็ดูแลสินเชื่ออันนี้ส่วนเกินเนี่ยในส่วนที่เขามีพื้นที่การผลิตมากกว่าเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะมาซื้อนะครับประกันภัยส่วนเพิ่มหรือที่เราเรียกว่าภาคสมัครใจได้
ฮะ ครับ ครับ
นะครับ ไอ้ภาคสมัครใจเนี่ยมันจะแบ่งตามพื้นที่ครับคุณธีรพัฒน์
ยังไงฮะ
ถ้าพื้นที่เสี่ยงต่ำค่าเบี้ยก็จะถูกเนาะเพราะความเสี่ยงต่ำลงนะครับก็จะเสียเบี้ยเก้าสิบบาทถ้า
อืม
สูงนะครับก็จะสูงขึ้นไปปานกลางก็ร้อยหนึ่งพื้นที่สูงมากก็ประมาณร้อยสิบบาทนะครับอันเนี้ย
ครับ
เราจะมีรายการนะครับว่าแต่ละอำเภอเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงระดับใด
เสี่ยงอะไรบ้างด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับอันนี้ตัด ได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นเบี้ยประกันครับคุณธีรพัฒน์ครับ
อืม ครับครับครับเพราะฉะนั้นเอ่อจะมีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อยเนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรครับมันจะมีสักกี่พื้นที่ฮะ หรือขึ้นอยู่กับภัยด้วย
ก็ก็ส่วนใหญ่ถ้าพื้นที่ที่ที่อยู่ในเขตที่ฝนฟ้าตกดีมีระบบชลประทานมีอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ความเสียหายย้อนหลังนะครับเขาจะดูจากสถิติว่า
ครับ
พื้นที่อำเภอของเราเนี่ยนะครับในการปลูกข้าวโพดย้อนไปสิบปีเนี่ยนะครับมันเกิดอ่า ภัยภัยพิบัติมากน้อยแค่ไหน
อะไรบ้าง
น้ำท่วมฝนแล้งกี่ปีก็มาคำนวณ
อ๋อ
ที่ การวินาศภัยครับที่เขารับประกันเราเนี่ยเขาจะมีความเป็นอาชีพนะครับในการที่จะประเมินเสี่ยงเหล่านี้ครับ
ครับ อ่าเขาเรียกว่าจะมีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเป็นคนคำนวณให้อะนะฮะว่าควรจะเป็นเบี้ยเท่าไหร่อะไรยังไงแต่แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรยังไงก็ก็คุ้มอ่ะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคุณไพศาล
คุ้มครับเพราะว่า
คุ้ม
ถ้าสมมติว่าเราสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเลยก็คือว่าทำประกันไปแล้วเนี่ยเราไม่อยากใช้ค่าความเสียหายเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เราอยากให้ผล ตำรวจมากกว่านะครับแต่ก็
อืม
ป้องกันไว้เพราะว่า
ครับ
โอกาสของการเกิดภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่เราควบคุมได้ยากครับคุณธีรพัฒน์
ครับแหมลอง
เพราะฉะนั้นครับ ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ
ใช่ฮะอยากให้คุณไพศาลยกตัวอย่างสักเอ่อเอาสักแปลงหนึ่งก็ได้ไม่ต้องเป็นของใครก็ได้นะฮะยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติมันเกิดเหตุนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับแล้วเรามีที่กี่แปลงเราปลูกอะไรไว้ยังไงแล้วผลที่ตอบแทนไม่ใช่ผลตอบแทนผลที่เราจะได้รับจากการทำประกันภัยมันจะเป็นยังไงและถ้าไม่ได้รับเนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างคุณไพศาลฮะ
อ๋อแน่นอนครับสมมุติว่าเราทำข้าวโพดสักสิบไร่
สิบไร่อ่าครับครับ
นะครับ ที่ในพื้นที่ทั่วไปที่เราทำอยู่ทุกปีเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดเหตุการณ์อะไร
ก็ดีไป
นะครับก็ ดีไปนะครับพื้นที่ก็จะมีผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้เราก็ไปรอราคาอีกทีเนาะว่า
ครับ ฮะใช่นี่อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่ในระบบประกันภัยเลยนะครับ
ครับ
พื้นที่สิบไร่นี้กลับไปโดนฝน ฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือภัยแล้งเนี่ย
ครับ
ผลผลิตเสียหายสิ่งที่เราลงทุนไปเลยทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลยนะครับเราเป็นศูนย์เลย
จบเลยเหรอฮะ
นะครับ ครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราอยู่ในระบบประกันภัยซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้เกษตรกร เกษตรกรเนี่ยนะครับได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของประกันภัยรัฐบาลก็เลยหนุนในเรื่องของอาจจ่ายเบี้ยให้ก่อนในปีแรกๆนะครับ
ครับ อ๋อ
ว่าอ๋อทำประกันแล้วมันได้ชดเชย
อ่าอ่า
แล้วกับที่สิบไร่เมื่อกี้นี้นะครับถ้าเกิดเราทำประกันภัย
ครับ
นะครับสมมติว่าเราควักเงินตัวเองในการทำประกันภัยเนี่ย
ครับ
ไร่ละประมาณกว่าบาทเนี่ยนะครับ
ครับ
สิบไร่เราใช้ไปประมาณพันห้า
ครับ
นะครับสมมติว่าอยู่ประมาณพันห้าร้อยบาทเนี่ย
ครับ
แต่เกิดนะครับโชคเราไม่ดีเนาะมีพายุมีฝนฟ้าหรือว่ามี
ห้า ลูกเห็บตก
ผลผลิตที่เสียหายทั้งหมดของเราเนี่ย
ครับ
นะจากที่เราไม่ได้อะไรเลยเราก็ยังสามารถที่จะเอาจำนวนไร่กับจำนวนการทำประกันภัยเนี่ยมารับเงินชดเชยจากการ
อืม
ได้นะครับอย่างเงี้ยสมมติผมบอกว่าไร่ละพันห้าสิบไร่ก็กลับมาหมื่นห้า
โอ้คุ้ม หมื่นห้า
ครับเงินหมื่นห้าหากจากที่เราลงทุนไปในการซื้อเบี้ยประกันเนี่ย
ครับ
ก็พันห้าเราก็ยังเหลืออยู่สักแปดพันกว่าบาทนะครับซึ่งแปดพันเนี้ยนะครับสำหรับเกษตรกรผมว่าก็มี
ห้า
ถึงจะดูมูลค่าไม่มากแต่บางทีเนี่ย
ครับ
ในช่วงที่จะต้องทำการผลิตต่อในฤดูใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินที่พอสมควรทีเดียวนะครับที่เขาจะ
อ่ายังมีทุนอยู่บ้าง
ไปจ่ายค่าเม็ดพันธุ์รอบใหม่ได้
ครับ
นะครับอันนี้จะไปเห็นว่าถ้าเราทำความเสี่ยงไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่ามันไม่เกิดอะไรก็ไม่เป็นไรถือว่าตรงนี้เราก็เป็นการ
<laughs>
นะครับ
ครับครับคือประกันภัยมันก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะฮะผมแหมผม
ถูกครับถูก
ผมเห็นภัยอยู่ประเภทหนึ่งซึ่งซึ่งค่อนข้างจะทำแล้วน่าจะสบายใจคือภัยจากช้างป่าเนี่ยคุณไพศาล
อ๋อครับก็บางส่วน ก็จะ
บางพื้นที่เท่านั้นนะฮะบางพื้นที่เท่านั้นอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเย
แต่ก่อนนี้เราเราเราไม่ได้มีการคุ้มครองเรื่องช้างป่า เนาะแต่ว่าในรอบนี้ครับปีสองปีนี้เราก็เพิ่มเข้าไปเพราะว่าจากข่าวว่าคุณวีรพัฒน์บางทีหมดเลยนะ
ครับ หมดเลยฮะเวลาเขากินนี่เขาไม่เหลือ
ช้าง เขากินบ้างเหยียบบ้างนะครับกิน
ใช่ใช่
แต่ว่าเสียหายจริงๆครับ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมามีมีเกษตรกรสนใจเยอะไหมฮะเรื่องช้างป่าเนี่ยฮะโดยพื้นที่ชายขอบทั้งหลาย
ตอนตอนนี้ก็เริ่มคือ ที่ชายขอบเนี่ยเราถ้าเป็นเกษตรกรลูกค้าธกสเนี่ยเราทำประกันให้ให้ครบเลยมันก็คุ้ม
อ๋อ
ครับคือทำทีเดียวเนี่ยคุ้มครองหมดอันนี้เลยนะครับไม่ได้ว่า
จบข่าวเลย
เป็นเป็นทั้งก้อนเลย
นะครับก็จะได้เข้าใจแล้วก็สบายใจกันนะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหมฮะ
ครับก็ครม.นะครับคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่สามที่ผ่านมานะครับซึ่งธกสเนี่ยก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วครับก็ได้ส่ง
ครับ ครับ
วิธีปฏิบัติไปที่พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่นี้ในส่วนของการประกันภัยขั้นพื้นฐานเนี่ยเกษตรกรไม่ไปทำอะไรนะครับ
ครับ อยู่เฉยฮะ
ธกสจะข้อมูลครับ ข้อมูล
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีเกษตรกรที่เข้าโครงการเนี่ยเดิมเราตั้งพื้นที่ไว้อ่าประมาณสองล้านไร่นะครับแต่พอไปเช็คจริงๆแล้วเกษตรกรที่มีหนี้กับธกสเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่ง
ครับ
หนึ่งจุดห้าล้านไร่ครับก็
ครับ
กลุ่มนี้นะครับมีเกษตรกรอยู่ประมาณสักแปดหมื่นรายครับ
อืม
ได้ทำประกันให้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วอืม
คุ้มครองแล้วนะครับแต่สำหรับเกษตรกรที่อยากจะทำสวนเพิ่มครับคุณพีรพัฒน์
ครับ
เราแบ่งสองรอบเนาะฤดูการผลิตข้าวโพดฤดูฝนเนี่ยนะครับเกษตรกรต้องรีบนิดนึงนะครับก็ถ้าจะทำเพิ่มเติมเนี่ยต้องไปติดต่อที่ธกสนะครับ
ครับ
ก็จะสิ้นสุดสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
ครับ
นะครับรอบฤดูฝนกับอีกรอบนึงจะเป็นรอบข้าวโพดฤดูแล้ง
ฮะ
ในช่วงเดือนตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สิบห้า มกราคม หกหก นะครับอันนี้แบ่งเป็นสองรอบนะครับเพราะข้าวโพดเราฤดูการผลิตครับ
ครับ อ๋อครับเอาเป็นว่าถ้าใครยังติดใจสงสัยยังไงก็สอบถามในไลน์กลุ่มก็ได้ใช่ไหมฮะไลน์ที่เป็นสมาชิกของธกสอยู่แล้วในแต่ละพื้นที่
ครับและตอนนี้เราพัฒนาเพิ่มเติมอีกครับคุณพิรพัฒน์ให้เกษตรกร
ฮะ
เข้าถึงการภัยได้สะดวกขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือทำเป็นแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Insure นะครับ
บี เอ เอซี ครับ
อันนี้จะเป็นสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android
อ๋อครับ
นะครับ พอโหลดไปปุ๊บอย่างคนที่ธนาคารกับรัฐบาลทำประกันภัยเทียร์ที่หนึ่งให้เนี่ย
ครับ
เขาเข้าไปดูปุ๊บ register ด้วยเลขสิบสามหลักเขาเขาจะเห็นว่าอ๋อเขามีความคุ้มครองไปกี่ไร่
อืม
ครับอันนี้เขาจะเห็นละนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าเขาจะซื้อเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่จะมาที่ธกสสาขาก็สามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลย
ครับ
ว่า
อ๋อ
จ่ายค่าเบี้ยเท่าไหร่นะครับและระบบเนี่ยก็
ครับ
ทำการส่งกรมธรรม์ให้กับเกษตรกรเป็นกรมธรรม์ออนไลน์ในระบบเลย
โอ้ครับเยี่ยมเลย
อันนี้
ครับ
ยิ่งขึ้นครับ
ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณไพศาลครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณคุณพิรพัฒน์
ครับ สวัสดีครับครับคุณไพศาลหงส์ทองนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับคุณผู้ฟังครับผมไปเฉลยคำถามครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับร่วมสานฝันบ้านหลังแรกด้วยสินเชื่อ First Life First Home นะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อจำนวนห้าล้านบาทด้วยกันนะครับคำถามคือจะมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อปีคำตอบคือร้อยละ สองจุดสามศูนย์ นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ